Welcome BACK to the Channel 2026 Mitsubishi Pajero Sport ใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่แฟนๆ SUV ชาวไทยรอคอย ดีไซน์ภายนอกดูดุดันยิ่งขึ้นผสมผสานระหว่างความหรูหรา และความแกร่งในแบบออฟโรดตัวถังออกแบบใหม่หมด ใช้ภาษาการออกแบบ Dynamic Shield Generation ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งทันสมัย และทรงพลังด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทางเส้นสายด้านข้างเน้นความโค้งมนแบบสปอร์ตส่วนด้านท้ายออกแบบ ให้มีความพรีเมียมมากขึ้นไฟท้อ ไฮทรงแนวนอนดีไซน์ใหม่ เต็มรูปแบบสื่อถึงความแข็งแกร่งแต่ยังคงความเรียบหรูเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Pajero Sport 2026 เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมอย่างแท้จริงคอนโซลหน้าใหม่หมด เพิ่มความหรูด้วยวัสดุ soft touch รอบคันหน้าจอกลางแบบสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยก 3 โซนเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้กระชับและนุ่มสบายมากขึ้น ใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูงรองรับ การปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศในเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถพับได้แบบราบเรียบเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างลงตัวนอกจากนี้ยังมีระบบ Ambient และรอบห้องโดยสารปรับ สีได้ตามอารมณ์สร้างบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi ใส่มาเต็มขั้นทั้งระบบ Adaptive Cruise Control Blind Spot Warning Lane Keep Assist และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน พร้อมกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขึ้นเขาลงห้วย Pajero Sport ใหม่ ก็พร้อมรับมือได้ทุกสภาพถนน ขุมพลังของรุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบคู่เจเนเรชันใหม่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดกว่า 470 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนขึ้น และตอบสนองไวขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD2 ที่ขึ้นชื่อในความทนทานของ Mitsubishi ทำให้ขับลุยน้ำลุยโคลน หรือทางวิบากได้อย่างมั่นใจ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการปรับระบบช่วงล่างใหม่ ที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความหนึบแน่นในการเข้าโค้งระบบการสะเทือนหลังแบบ Multi-Link ถูกปรับจูนใหม่ เพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมือง และทางไกลได้ดีเยี่ยมเสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยวัสดุเก็บเสียงคุณภาพสูงรอบคันทำให้การเดินทางเงียบและสบายกว่าที่เคย สำหรับประเทศไทย Pajero Sport 2026 จะถูกประกอบในประเทศ และคาดว่าจะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นขับ 2 และขับ 4 โดยราคาคาดการเริ่มต้นประมาณ 1.4 ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจแตะระดับ 1.9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี และความสมบูรณ์แบบที่ให้มา นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่ Mitsubishi จะเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid ในปีถัดไปเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการสมรรถนะและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง Pajero Sport จะเป็นหนึ่งใน SUV ที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดไทยแน่นอน สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero Sport 2026 คือการผสมผสานระหว่างพลังความหรูและเทคโนโลยีในแบบที่ลงตัวที่สุด เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวและคนที่ชอบลุยท่องเที่ยวไปทั่วประเทศรถคันนี้พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลัง และความสบายเหนือระดับเตรียมพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ในประเทศไทยแล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะ